สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเชิงลึก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อมรณสตินะครับ คือการระลึกถึงความตายในมุมมองของพุทธศาสนาครับ
สวัสดีค่ะ
เราจะอ้างอิงข้อมูลจากทั้งพุทธวจนะพระไตรปิฎกและก็งานวิเคราะห์วิจัยที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจแก่นของเรื่องนี้จริง ๆ ว่า การนึกถึงความตายบ่อยๆ เนี่ย มันจะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้ดีขึ้นยังไง
ใช่ครับ แล้วก็เผชิญหน้ากับความจริงสุดท้าย คือความตายอย่างสงบได้ยังไงบ้าง
อืม
โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นนี้กันเลยดีกว่าครับ ชีวิตเรานี้มันไม่แน่นอนเลยนะครับ
ไม่แน่นอนจริง ๆ ค่ะ
แต่ความตายเนี่ยแน่นอน แต่เราก็ไม่รู้อีกว่าจะมาถึงเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ
และทีนี้พุทธศาสนาท่านมีมุมมองหรือมีคำแนะนำมีเข็มทิศให้เรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ
คำถามแรกเลย มรณสติจริง ๆ แล้วคืออะไรกันแน่ ถ้าดูจากข้อมูลที่เรามีเขาบอกว่าคือการระลึกเนืองๆถึงความตาย
อืม
อันเป็นความขาดสิ้นแห่งชีวิตอินทรีย์ ตนจะต้องตายแน่นอน แม้ผู้อื่นก็จะต้องตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ฟังดูเผินๆอาจจะน่ากลัวนิดๆนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่มันคงไม่ใช่แค่การคิดถึงเรื่องแย่ๆ เรื่องน่ากลัวใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันไม่ใช่การจมอยู่กับความกลัวหรือว่าความคิดลบๆนะคะ แต่จริงๆ แล้วเป็นการใช้ความจริงเรื่องความตายเนี่ยมาปลุกสติเราค่ะ
อ๋อ ปลุกสติ
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องมือสร้างปัญญาแล้วก็สร้างความไม่ประมาทที่ในทางธรรมเรียกว่าอัปปมาทนะคะ
อัปปมาท ความไม่ประมาท
ค่ะ พอเราระลึกอยู่เสมอว่าเวลาเราเหลือน้อยนะ ชีวิตมันเปราะบางมากๆ เหมือนหยาดน้ำค้างบนยอดหญ้าที่รอแสงอาทิตย์มาก็หายไปแล้ว
ครับครับนึกภาพออกเลย
ค่ะ มันก็จะเกิดความรู้สึกเร่งด่วนขึ้นมา หรือที่เรียกว่าสังเวคะ คือความรู้สึกว่า เฮ้ย ต้องรีบใช้ชีวิตให้มันถูกต้อง ให้มีความหมายนะ
อ๋อ สังเวคะ
ค่ะ ไม่ผัดวันประกันพรุ่งกับสิ่งสำคัญจริง ๆ ในชีวิตไปเรื่อย ๆ นะคะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ คือใช้ความจริงเรื่องความตาย มาสู้กับการผัดวันประกันพรุ่งในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วในข้อมูลยังพูดถึงประเภทของความตายด้วยใช่ไหมครับ มีกาลมรณะกับอากาลมรณะ
ใช่ค่ะ กาลมรณะก็คือ ตายตามเวลาตามอายุไข หรือหมดกรรม ส่วนอากาลมรณะคือ ตายก่อนเวลาอันควรค่ะ
ความแตกต่างตรงนี้มันสำคัญกับการปฏิบัติ หรือว่ามันช่วยเน้นย้ำเรื่องความไม่ประมาทที่เราคุยกันเมื่อกี้ยังไงครับ
จริง ๆ ทั้งสองแบบนะคะ มันชี้ไปที่สิ่งเดียวกันเลย คือความไม่แน่นอน หรืออนิจจตา
อนิจจตาความไม่เที่ยง
ใช่ค่ะ แต่อาการมรณะเนี่ยมันจะยิ่งชัดเจนมาก ๆ เลยว่า เราอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้จริง ๆ ไม่เกี่ยวกับอายุสุขภาพหรืออะไรเลย
ครับ
มันเหมือนมากระแทกใจเราแรง ๆ ให้เห็นว่า ต้องเตรียมพร้อมเสมอนะ อย่าประมาท
อืม
ส่วนกาลมรณะ แม้จะดูเหมือนว่าตายตามอายุขัยตามเวลา แต่จริง ๆ แล้วใครจะรู้เวลาที่แน่นอนของตัวเองล่ะคะ
ก็จริงครับ ไม่มีใครรู้
ใช่ไหมคะ สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันทั้งคู่ ชี้ไปที่ความไม่แน่นอนเหมือนกันหมดเลยค่ะ
อ๋ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ว่าจะตายแบบไหน สุดท้ายมันก็คือความไม่แน่นอนที่เราต้องเจออยู่ดี
ถูกต้องค่ะ
แล้วพอเราเข้าใจหลักการแล้วว่า มันคือการยอมรับความไม่แน่นอนเพื่อให้ไม่ประมาท ทีนี้ถ้าเราจะนำมาปฏิบัติจริงๆล่ะครับ ต้องทำยังไง
ค่ะ ในข้อมูลที่ดูมาบอกว่าในคัมภีร์วิสุทธิมรรคมีกล่าวถึงวิธีพิจารณาไว้ตั้ง 8 วิธีเลยนะคะ
ใช่ครับ มีหลายวิธีเลย
ขอยกตัวอย่างสัก2วิธีที่ฟังดูเข้มข้นหน่อยได้ไหมคะ เช่น พิจารณาว่าความตายเหมือนเพชฌฆาต หรือว่าชีวิตไม่มีนิมิตเนี่ยค่ะ มันคือยังไงคะ
ได้ครับสองวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ช่วยกระตุ้นเตือนใจได้ดีมากๆค่ะ หลักการสำคัญเลยคือการทลายความยึดมั่นถือมั่นในชีวิตในตัวตนของเรานี่แหละครับ
ทลายความยึดมั่น
ครับ
อย่างวิธีแรก โดยปรากฏดุจเพชฌฆาต หรือบาลีว่าวัฏกะปัจจุปัฏฐานโตเนี่ยนะคะ
ครับ วัฏกะปัจจุปฐานโต
ค่ะ ท่านให้พิจารณาว่าความตายเนี่ยมันตามติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเลยนะคะ เหมือนเงาตามตัว เหมือนเพชฌฆาตที่เงื้อดาบรออยู่ตลอดเวลา
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แต่จุดประสงค์คือให้เห็นว่าทุกขณะทุกวินาที ชีวิตเรากำลังถูกบั่นทอนไปเรื่อยๆ ไม่ได้ยั่งยืนเลย มันกระตุ้นให้ไม่ประมาทค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ไม่ใช่ให้กลัว แต่ให้เห็นความจริงว่ามันคืบคลานมาตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ส่วนวิธีที่2โดยชีวิตไม่มีนิมิต หรืออนิมิตโต
ครับอนิมิตโต
ค่ะ อันนี้คือการยอมรับความจริงแบบตรงๆเลยว่ามี5อย่างที่เราไม่มีทางรู้ล่วงหน้าได้เลย ไม่มีนิมิต ไม่มีเครื่องหมายบอกเหตุเลย
ห้าอย่างมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็คือ 1 อายุขัยเราเนี่ยจะยาวแค่ไหน ไม่มีใครรู้ 2 เราจะป่วยเป็นโรคอะไรบ้าง ก็ไม่รู้
อืม
3 จะตายเวลาไหน เช้าสายบ่ายค่ำก็กำหนดไม่ได้ 4 จะตายที่ไหน ที่บ้าน ที่โรงพยาบาล หรือที่อื่นๆ ก็บอกไม่ได้
ครับ
และ 5 ตายแล้วจะไปไหน ไปเกิดในภพภูมิไหน หรือคติของเราจะเป็นยังไง อันนี้ก็ไม่รู้อีกล่วงหน้าค่ะ
โห ครบเลยนะครับ 5 อย่างนี้คือไม่รู้ไม่แน่นอนจริง
ใช่ค่ะ การพิจารณาแบบนี้มันช่วยทำลายความมั่นใจผิดๆ ความประมาทหรือความคิดว่าฉันยังไม่ตายหรอกน่าได้ดีมากๆเลยค่ะ มันทำให้เราตระหนักถึงความไม่แน่นอนแบบสิ้นเชิง
ฟังดูเข้มข้น แต่ก็ตรงไปตรงมามากๆเลยนะครับ มันเหมือนเป็นการบังคับให้เราเผชิญหน้ากับความจริง เพื่อจะได้เปลี่ยนมุมมองที่มีต่อชีวิตไปเลย
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งก็สอดคล้องกับที่เคยได้ยินมาอย่างพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ท่านก็เคยกล่าวทำนองว่า มรณสตินี่แหละที่ช่วยให้เราเห็นคุณค่าของปัจจุบัน แล้วก็ช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญในชีวิตใหม่ได้
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก
มันเปลี่ยนมุมมองเราได้ยังไงครับ กลไกมันทำงานยังไง
คือพอเราตระหนักจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่คิดผ่านๆ แต่ตระหนักจากใจเลยว่าเวลาเรามันจำกัดนะ เราอาจจะตายวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้
ครับ
แล้วคนที่เรารักก็เหมือนกัน
ครับ
พอคิดแบบนี้บ่อยๆ ไอ้เรื่องกังวลหยุมหยิมเรื่องเล็กๆน้อยๆ ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะดูแบบว่า ไร้สาระไปเลยค่ะ
อ๋อเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องเล็กจริง
ใช่ค่ะ เราจะหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้มากขึ้นจริง ๆ อย่างเช่น ความสัมพันธ์ดีๆ กับคนรอบข้าง การทำความดี การช่วยเหลือคนอื่น การดูแลจิตใจตัวเอง
ครับ
คือเปลี่ยนโฟกัสจากการมัวแต่วิ่งตามหาหรือสะสมวัตถุสิ่งของนอกตัว ซึ่งสุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้เลย มาเป็นการพัฒนาคุณธรรมข้างใน การกระทำที่มีความหมายในปัจจุบันขณะมากขึ้น
อืม
พอเรามีสติอยู่กับปัจจุบันทำสิ่งดีๆ มีคุณค่าในตอนนี้ หรือที่เรียกว่าอยู่ดีนะคะ มันก็เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เราตายดีได้
อยู่ดีเพื่อตายดี
ค่ะ คือสามารถจากไปได้อย่างสงบ ไม่ติดค้าง ไม่เสียดาย ไม่หวาดกลัวค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนการ reset มุมมองชีวิตเราเลยว่า จริง ๆ แล้วอะไรคือสิ่งที่สำคัญ อะไรคือแก่นสาระกันแน่
ใช่ค่ะ มันช่วยจัดลำดับความสำคัญใหม่หมดเลย
แล้วถ้ามองไปถึงประโยชน์สูงสุดล่ะครับ ที่การเจริญมรณสติจะมอบให้ได้ ตามที่แหล่งข้อมูลต่างๆ ชี้ไว้มันคืออะไรครับ
ค่ะ ประโยชน์นี่มีหลายระดับเลยนะคะ ตั้งแต่ระดับต้นๆ ไปจนถึงสูงสุดเลย
ครับ
อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดคือมันช่วยลดพลังของกิเลสค่ะ พวกความโลภ ความโกรธ ความหลง พอเรานึกถึงความตายบ่อยๆ ไอ้ความอยากได้อยากมี อยากเป็นโน่นเป็นนี่ หรือความโกรธแค้นใครมากๆ เนี่ย มันจะเบาบางลง
อืพอรู้ว่าเดี๋ยวก็ต้องจากไป
ใช่ค่ะ มันทำให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่จีรัง แล้วก็จะทำให้จิตใจเราสงบได้ง่ายขึ้น มีสมาธิมั่นคงขึ้นด้วย
ครับ
พอจิตสงบมีสมาธิแล้วเนี่ย มันก็เป็นฐานให้เกิดปัญญาค่ะ คือปัญญาที่เห็นแจ้งในความจริงของชีวิต หรือไตรลักษณ์
ไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา
ถูกต้องค่ะ เห็นว่าทุกสิ่งมันไม่เที่ยง อนิจจัง มันเป็นทุกข์เพราะทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ทุกขัง แล้วมันก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราที่เราจะไปยึดมั่นถือมั่นได้ อนัตตา
ครับผม
พอเห็นความจริงตรงนี้มากๆ เข้าใจมันก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่นลงไปเรื่อยๆ ทำให้ไม่กลัวความตาย เพราะเข้าใจแล้วว่ามันเป็นธรรมดาของสังขาร
อ๋อ ไม่กลัวตายเพราะเข้าใจธรรมชาตินี่เอง
ค่ะ และที่สำคัญมากอีกอย่างคือ มันจะช่วยให้เรามีจุติจิต หรือจิตขณะสุดท้ายก่อนตาย ที่ผ่องใส ไม่เศร้าหมอง ซึ่งในทางพุทธศาสนาเชื่อว่าสำคัญมากต่อการไปเกิดในภพภูมิที่ดีค่ะ
ครับ จุติจิต
และประโยชน์สูงสุดจริง ๆ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยนะคะ ในพระสูตรก็มีกล่าวไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย มรณสติอันภิกษุเจริญแล้วก็ทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด
อมตะในที่นี้ก็คือนิพพานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อมตะในที่นี้หมายถึงนิพพาน คือสภาวะที่ดับทุกข์โดยสิ้นเชิง การเจริญมรณสติอย่างสม่ำเสมอและถูกวิธีเนี่ย เป็นหนทางสำคัญที่นำไปสู่เป้าหมายสูงสุดนั้นได้ค่ะ
โห ชัดเจนเลยครับ แสดงว่ามรณสตินี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการคิดถึงความตายเฉยๆ หรือทำให้เศร้า
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันคือการหยิบเอาความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เรื่องความตายเนี่ย มาเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ
ใช่ค่ะ เครื่องมือสำคัญเลย
เพื่อให้เราใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างตื่นรู้ มีปัญญา ไม่ประมาท แล้วก็มีเมตตากรุณามากขึ้นด้วย ทั้งต่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง
ถูกต้องค่ะ
สรุปก็คือเพื่อการอยู่ดีในปัจจุบัน และพร้อมสำหรับตายดีเมื่อเวลานั้นมาถึงนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ดีมากค่ะ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายจากข้อมูลที่น่าสนใจ ให้น่ากลับไปขบคิดต่อนะคะ
ครับ
ในข้อมูลบางส่วนกล่าวว่า การปฏิบัติมรณสติอย่างถึงที่สุดเนี่ยนะคะ มันช่วยดับตัวกูไม่ให้เหลือ
ดับตัวกูไม่ให้เหลือ
ค่ะ ลองจินตนาการตามดูนะคะว่า ถ้าเราใช้ชีวิตประจำวันของเราโดยที่ฝึกปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนของเราได้จริง ๆ ลดละความสำคัญของฉันของฉันลงไปเรื่อยๆ
ครับ
โดยมีมรณสติเป็นเครื่องเตือนใจอยู่เสมอๆเนี่ย ชีวิตประจำวันของเรามันจะเปลี่ยนไปแค่ไหน มันจะเบาสบายขึ้นแค่ไหน แล้วปฏิสัมพันธ์ของเรากับโลกกับผู้คนมันจะเป็นยังไง
น่าคิดมากๆครับ เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เรากลับไปพิจารณาต่อได้ดีเลยครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกเรื่องมรณสติ
ยินดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ